ต่อ อี พี สองนะครับสภาพรถออโตเมติกนะครับ ใช้งาน ผิดประเภท แต่ถ้าถ้าจำเป็นต้องใช้พูดหลายคลิปในหลายคลิปนะพูดจำเป็นต้องใช้ก็ดูแลรักษานิดนึง เพราะว่ารถพวกนี้ใช้ทางฝุ่นไม่ค่อยดีครับ จะเสียง่าย ล้างออกให้ลูกค้าหน่อย อี พี ที่หนึ่งที่พูดไปคือ เราต้องแก้ต้นเหตุนะครับ เปลี่ยนแค่ปั๊มติ๊ก ก็ไม่หายครับ ถ้าถังน้ำมัน ยังมีน้ำยังมีเศษฝุ่นสนิมครับ เดี๋ยวดูดขึ้นไปก็ตันปั๊ม มอเตอร์พังเหมือนเดิมครับ นะครับ ล้างแล้วก็เช็ดหน่อยครับ ถึงจะออกไม่หมดก็ออกสักครึ่งก็ยังดีครับ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพนะครับ สภาพน้ำมันที่เทออกจาก ถังน้ำมันนะครับ นะครับอยู่ในขวดเนี่ย ดูสีน้ำมันครับ นะครับ ดูก้นขวดครับจะมีน้ำอยู่ นะครับเห็นไหมครับก้นขวดน้ำจะน้ำหนักเยอะกว่าจะนอนอยู่ก้นนะ ก้นขวด นะครับเห็นไหมครับนั่นน้ำนะครับดูสีน้ำมันดูครับ